สวัสดีครับ จากร้านอุปกรณ์ Garmin ครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องวิธีการติดฟิล์มบนหน้าจอที่เป็นจอโค้งนะครับ ก็จะมีตัว Venu ที่เป็นจอโค้งนะครับในท้องตลาดในปัจจุบัน แล้วก็ตัว Vivoactive 4 Active 4S แล้วก็ตัว 3 Music นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูความโค้งของหน้าจอ Venu ถ้าลูกค้าท่านใดมีตัว Venu อยู่ในมือเนี่ยจะเห็นว่าตัวจอตรงขอบตรงนี้ครับจะเป็นจอส่วนโค้ง ซึ่งมันจะไม่สามารถติดฟิล์มกระจกปกติได้ ครับจะเป็นต้องติดตัวฟิล์มที่เป็นตัว TPU สำหรับ โค้งรับหน้าจอนะครับ ทีนี้ตัวฟิล์มตัวนี้จะค่อนข้างติดยากกว่าตัวกระจกพอสมควร ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีติดฟิล์ม Venu เนี่ยทำยังไงไปได้บ้าง ครับอันดับแรกนะครับก็ ทำความสะอาดด้วย แผ่นที่ 1 กับแผ่นที่ 2 ก่อน แผ่นที่ 1 จะเป็นตัวผ้าเปียก แผ่นที่ 2 จะเป็นตัวผ้าแห้ง ก็เช็ดให้สะอาดครับ อย่าให้มีตัว ฝุ่น หลงเหลือแม้แต่นิดเดียวเลย บริเวณที่จอ ครับอันนี้จะเป็นผ้าเปียกเช็ดทำความสะอาด ที่ทางร้านเคยทำคลิปก่อนนั่นจริงจะเป็นคลิปของวิธีการติดฟิล์มกระจก ซึ่งจะ ไม่มีอะไรมากก็ ไม่ซับซ้อน ทำวิธีเหมือนกันเลย แต่แค่ต่างกันที่เนื้อฟิล์มของในเคสนี้นะครับ อันที่2ก็เช็ดด้วยผ้าแห้ง ครับ ต่อมาเราก็มา ดูกันที่ตัวฟิล์ม TPU นะครับ ตัวฟิล์มเนี่ยจะเป็นฟิล์มที่ สำหรับจอโค้ง ซึ่งท่านใดกำลังตามหาฟิล์มสำหรับจอโค้ง Venu เต็มจอนะครับ ก็สามารถทักเข้ามาได้ที่ร้านอุปกรณ์Garminนะครับ ทางร้านมีจัดจำหน่าย ไม่ว่าสายเคสอุปกรณ์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับGarminทางร้านเรามีจัดจำหน่ายนะครับ ทีนี้นะครับตัวเคสตัวฟิล์มเนี่ย มันจะเป็นเหมือนแซนด์วิชนะครับ มันจะมี step ที่ 2 กับ step ที่ 1 ฝั่งนี้ ซึ่ง step ที่1เนี่ยให้เราลอก ด้านสีเหลืองออกก่อน ชั้นกลางมันจะเป็นสีขาว แล้วก็ค่อยลอกชั้นที่ 2 ออก ในด้านที่1เนี่ยเราจะเอาไปติดบนที่หน้าจอของตัวGarminซึ่งด้านที่ 1 จะมีลักษณะออกเป็นกาวๆหน่อย แต่คราบกาวเนี่ยมันจะไม่ติด บนหน้าจอ ไม่ทิ้งคราบกาวนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ขั้นตอนแรกเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะตัวชั้นแรกออกก่อน ชั้นแรกจะเริ่มออกมาเป็นชั้น สีขาวพลาสติกตรงนี้นะฮะดึงออกมา ทีนี้ต้องหา ตัวช่วยนิดนึงสำหรับ ไม่ให้ชั้นกลางมันตามออกมา ครับเรียบร้อยอันนี้คือจะเป็นชั้นแรกนะชั้นแรกให้ลอกชั้นแรกออกมาก่อน เพื่อเอาไปติดบนหน้าจอนะครับ วิธีการติดคือให้เราไล่ เลงให้ดีฮะแล้วก็เดี๋ยวไล่สเต็ปค่อยๆรูดตั้งแต่ริมๆขึ้นไปฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นฟองอากาศนะครับ ก็ในส่วนนี้จะติดยาก กว่าฟิล์มปกติพอสมควร ครับค่อยๆไล่ไปไม่ให้เกิดฟองอากาศนะครับ เราก็จะค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆไม่ให้เกิดฟองอากาศให้เกิดฟองอากาศน้อยที่สุด ครับ ก็เดี๋ยวพอ เรา ติดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ลอกตัวเลขที่2ออก ได้เลย นะครับ ทีนี้เราก็ลอกเลขที่2ออก